สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda City Hatchback นะคะ เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางพร้อม จัดความหนึบให้รถด้วยการใส่สตัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นสตัดยี่ห้ออะไรแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางพร้อมสตัดที่จะใส่กับ Honda City Hatchback นะคะ เป็นแม็ก TC 105 SX นะคะ ขอบ 15คูณ7นิ้ว ออฟ 35 4 รู100นะคะ เป็นสี Hyper Dark นะคะ มาพร้อมยาง Toyo Tires รุ่น TR1 ไซส์ 195/50 R15 นะคะ ดอกสปอร์ต 2 ลายในหนึ่งเดียวนะคะ ลูกค้าสายซิ่งตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนแก้มยางมีกาดให้นะคะ ส่วนสตัดก็เป็นสตัดของ Silver รุ่น Neo Max 1 นะคะ ช่วยเพิ่มความนุ่มแล้วก็หนึบให้รถนะคะท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ มา City Hatchback นะคะ ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางพร้อมใส่สตัดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็กของ TC 105 SX นะคะ ขอบ 15คูณ7นิ้ว ออฟ 35 4รู100นะคะ มาพร้อมยาง Toyo Tires รุ่น TR1 นะคะ ไซส์ 195/50 R15 ยางลายสปอร์ตนะคะ แบรนด์ญี่ปุ่น เหมาะกับลูกค้าสายซิ่งนะคะ พร้อมจัดความหนึบให้รถด้วยการใส่สตัดของ Silver รุ่น Neo Max 1 นะคะ ปรับได้ 30 ระดับ ลูกค้าท่านอื่นสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda City Hatchback มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ